ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้มังกบลนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันนะครับที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับด้านหลังของผมนี้ เป็น120ครับ ZX 120-1นะครับถ้าบ้านเราจะเทียบเท่ากับขีด5นะครับตัวขีด5ก่อนที่จะเป็นค่า G นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu 4BG นะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันและเป็นรุ่นที่ใช้ดีมากๆสำหรับรถขนาด 12 ตัน ในตระกูลฮิตาชิครับตัวนี้มาพร้อมกับ ระบบรายหัวเจาะนะครับตัวนี้เป็นรถนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับคันนี้จะเดินทางไม่ใกล้ไม่ไกลครับตรง แถวแถว วัดหลวงพ่อโตของเรานะครับตอนนี้กำลังราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับตอนนี้เราทำการซื้อขายไปแล้วนะตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้รับประกันสินค้าให้ท่านอีก1 เดือนเต็มนะครับตัวรถออปชั่นจัดให้กันแบบว่าไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวเชียว ถาดวางรองเท้ามีให้ทุกคันครับ เสริมฟิล์มเราทำให้ท่านทุกคันนะครับเนื่องจากว่าอนาคตการถ่างการแบะ นะครับการฉีกและเราก็ ป้องกันให้ท่านเลยนะครับตะแกรงกระจกช่องวางเท้านะครับมีให้นะครับและที่แน่ๆครับระบบแอร์ล้างให้ท่านใหม่ติดฟิล์มให้ท่านใหม่ระบบรายหัวเจาะติด จากญี่ปุ่นมาและเราทำการตรวจเช็ค ให้พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสีสันทำให้ท่านใหม่หมดเป็นระบบพ่นอบนะครับไม่ใช่ว่าพ่นกลางแจ้ง พ่นกลาง ที่โล่งไม่ใช่เราเป็นระบบพ่นและก็อบครับสีสัน แข็งๆจับได้ครับเนียนๆ ฝากระโปรงฝาข้างนะฝากระโปรงว่างั้นนะครับฝาข้าง เจาะระบายความร้อนให้ท่านนี่ สองฝั่งนะครับระบบต่างๆภายในระบบไม่ว่าจะเป็นระบบไส้กรองโอ้ ตัวนี้มีระบบปรับ control มาด้วยนะครับถือได้ว่าเป็นตัวซีเรียนสูงถ้าซีเรียนต่ำมาจะไม่มีระบบกระปุกปรับ control นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ครับเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับอุปกรณ์ทุกอย่าง ตกแต่งและก็อัปเดตให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่สีสันสวยๆเนียนๆตาแบบนี้นะครับสีเงาๆแบบนี้ พ่นในระบบอบนะจ๊ะ ด้านข้าง สีสันไม่ต้องพูดถึงครับใหม่หมดทั้งคัน ระบบปั๊มไฮดรอลิกนี่ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยรื้อไม่มีรอยปรับแต่งนี่ดูได้เลยครับ สวยๆหัวน็อตไม่ขยับนะสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มในตระกูลของฮิตาชิเหมือนกันเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4BG นะครับระบบปั๊มเป็นของฮิตาชินะครับช่วงล่างตัวเดินไม่ต้องพูดถึงตั้งแต่ผม นำเข้ามานะครับตัวเดินรุ่นนี้ไม่เคยซ่อมเลยนะครับหนักสุดเปลี่ยนแค่ซีลกรุ๊ปถ้าเฟืองแตกลูกปืนแตกไม่เคยมีสำหรับตัวเดินฮิตาชินะครับลายอย่างที่บอกไว้ เป็นลายติดตั้งมาจากญี่ปุ่นนะครับระบบออปชั่นมีท่าน2จุดมี full นะครับมีโฟซ้ายขวาสามารถเจาะได้ด้วยหนีบได้ด้วยนะครับบุ้งกีเราก็ทำการเสริมให้ใหม่นะครับเสริมซ้ายขวาให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ฟันเป็นฟันเดิมนะครับเป็นแบบร้อยบน 30S นะครับแล้วก็ วาปิดนะครับเป็นของแท้มาชุดบูทสลักต่างๆเราทำการเก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย หน้าอาร์มเราก็ทำการเสริมให้ท่านเสร็จสรรพนะครับพูดได้ว่านะครับคันนี้เราตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดทั้งคันนะครับไปถึงหน้างานไปถึงบ้านคุณลูกค้าไปถึงที่ขุดเติมน้ำมันโซล่าลุยงานได้เลยมาเราจะมาลองระบบ ขุดกันนะครับว่าระบบที่เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย จะเป็นแบบไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ มาลองระบบกันนะครับ อันนี้ผมจะเล่นเครื่องสุดนะครับตอนนี้อยู่ในโหมดของออโต้นะครับไฟสว่าง ครับเปิด ครับนี่ ขออนุญาตปิดประตู อ่ะ ลุยกันเลยครับ ระบบออโต้ใช้งานได้ปกตินะครับระบบออโต้เราไม่ต้อง test กันนะครับพูดง่ายๆมันเป็นระบบ basic นะครับที่เราต้องตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่แล้ว โอ้ ฮิตาชิครับ เป็นรุ่นที่ว่า ใช้งานดีมากๆครับประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่น่าจะเป็นเครื่อง Isuzu CJJ นะครับหรือว่าเป็นเครื่อง D-Max 3000 ของเรา นะครับ โอ้ เสียงการ หอนของ สวิงก็ โอเคครับไม่มากไม่น้อยนะครับกำลังดี ก็อย่างที่บอกไปครับคันนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับโอ้ใครโทรมาเนาะ ขออนุญาตรับสายก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับบางนาครับ ฮัลโหลครับ เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับพอดีผมกำลังทำการถ่ายวิดีโออยู่ครับเดี๋ยวผมโทรกลับนะ ครับสวัสดีครับ ครับมาต่อกันเลยนะครับ คุณลูกค้ามาโทรมาสอบถามเรื่องของแคตเตอร์วิลล่าครับเดี๋ยวยังไงจะโทรกลับหาลูกค้าขออนุญาตรอระบบให้ FC ได้รับชมกันก่อนนะครับนี่ เรามาลองระบบ ตัวเดินกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ เราจะมาลองระบบเต่ากระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ นี่ เต่าครับโอ้ตัวนี้ก็ชั่วโมงการทำงานมาที่ 6,352 ชั่วโมงนะครับท่านอยากจะพบกับภาพนิ่มของน้องเขา Facebook บางนาแทรคเตอร์ครับเราอัปเดตแล้วก็เพจนะครับ รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับก็สำหรับท่านสะดวกช่องทางไหนนะครับ ก็ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับไม่ว่าหรือว่าจะเป็นทางช่องทางของ TikTok นะครับก็เข้าไปที่ช่อง TikTok บางนาแทรคเตอร์ได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าท่านไม่สะดวกภาษาอังกฤษก็บาวโจ้เมืองบนครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับในช่องของ TikTok ครับนี่ ก็ราคาค่าตัวครับ 1,450,000 บาทนะครับทำให้ท่านใหม่หมดแบบนี้โชว์ตัวสักหน่อยก่อนที่เราจะทำการ พักการรองระบบครับนี่ โอ้ นะครับระบบ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับก็คือน้องเขา ระบบ control จะนิ่มมือนะครับและที่แน่ๆตอนนี้เป็นระบบประหยัดน้ำมันเราลองลมอาจจะดูเป็นแบบช้าๆเฉยๆแต่ลงดินมันจะเป็นระบบเปิด2ระบบครับพอเจอดินแข็งเครื่องยนต์จะเร่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติของเขานะครับสำหรับ ZX 120-1 คันนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,450,000 บาทย้ำ 1,450,000 บาททำให้ท่านเสร็จสรรพแบบนี้มีระบบไลน์หัวจอยให้ท่าน แต่คันนี้เราทำการซื้อขายคุณลูกค้าไปแล้วจะเดินทางจัดส่งไปยัง ซอยวัดหลวงพ่อโตบางพีของเรานี้สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบรถขุดนำเข้าแท้ๆพร้อมงานบริการตรวจเช็คให้ท่านแบบนี้ ติดต่อเรามาได้เลยครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์สำหรับวันนี้ครับผมบาโจ้เมืองวนพร้อมกับทีมงานตากล้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ